ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะไปตามล่าหาลายเซ็นที่หายไปครับผมในครั้งที่แล้วเราได้ตามล่าหาลายเซ็น cee zaa ปรากฏว่าไม่เจอเลยสัก unit นะครับเพื่อนๆความจริงคือเราจะต้องกดคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับเพราะ unit ที่มีลายเซ็นเนี่ยปกติแล้วจะมีราคาแพงกว่า unit ธรรมดาทั่วไปเพราะฉะนั้นครับเวลามีคนวางขายก็จะต้องอยู่ในช่วงท้ายๆครับผมลืมไปเลยจนมีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกเข้ามาว่าให้กดเข้าไปดูก่อนนะครับในคลิปนี้เราก็เลยจะไปตามล่าหา unit ที่มีลายเซ็นใหม่แต่ไม่ใช่ลายเซ็น cee zaa ครับเพราะ unit ที่เราจะไปตามหากันในคลิปวิดีโอนี้เป็นลายเซ็นที่แพงที่สุดในโลกครับเพื่อนๆมีทั้งหมดสามคนด้วยกันครับ หนึ่ง บีมี่บ็อก สอง ดิจิโตและ สาม มิสเตอร์บิตคอยครับพวกเขาเหล่านี้อดีตเคยเป็น partner แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาได้ถูกปลดจากการเป็น partner นะครับแต่ลายเซ็นของพวกเขายังคงอยู่ครับเพื่อนๆใครที่มีเนี่ยบอกเลยว่าโชคดีมากๆนะครับมีมูลค่าแพงกว่าลายเซ็นผู้พัฒนาอีกนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่าเหตุใดน้ำยาถึงอยู่นะครับผมพอดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผม boost ไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆและผมเล่นไปประมาณ สองสาม รอบนะครับผมและหลุด สองสาม รอบเช่นกัน <laughs> ผมเซ็งมากเลยทุกคน เวลาเราเล่นไปใน wave ที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นะครับผมแล้วจู่ๆเกมค้างหลุดนะครับแล้วเราหลุดเนี่ยคือไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็เลยเปลี่ยนจากการที่ฟาร์มเนี่ยมาทำคอนเทนต์แทนนะครับผมน้ำยาตรงนี้ก็เอาไว้แบบนี้นี่แหละครับไม่เป็นไร boost ไปแล้วก็ boost ไปนะครับผมอยากให้ผู้พัฒนาเพิ่มระบบอีกหนึ่งอย่างเพื่อนๆระบบนี้ดีมากๆนะครับเวลาเรา boost น้ำยาไปแล้วใช่ไหมเราใช้ไม่หมดเนี่ยแล้วเราเข้ามาใน Trading Plaza เนี่ยเวลาตรงนี้มันจะถูก stop หรือว่าถูกหยุดเอาไว้นะครับผมซึ่งเหมือนกับ Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับผมคิดว่าภายใน Toilet Tower Defense อนาคตก็น่าจะมีแหละในส่วนของตรงนี้นะครับผมแต่ว่าปัจจุบันก็ใช้แบบนี้กันไปก่อนนะครับไปเราไปตามหาลายเซ็นกันต่อนะครับผมจะเจอหรือเปล่าลายเซ็นยูทูบเบอร์สามท่านที่หายไป มีไหมเราจะต้องกดเข้าไปดูนะครับผมถ้าเป็นพวกตัวใหม่ๆไม่น่าจะมีส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวเก่าๆนะครับเพราะว่าตัวใหม่ๆเนี่ยเขาไม่สามารถเซ็นให้กับพวกเราได้แล้วนะครับเขาถูกปลดจากการเป็น partner ไปแล้วไงถ้าเป็นพวกตัวเก่าๆอย่างกีเลเซอร์อะไรแบบนี้ก็น่าจะมีนะครับเพื่อนๆเป็นลายเซ็นที่มีราคามากๆนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมบอกว่ามีราคาแพงมากกว่าผู้พัฒนานะครับสำหรับผู้พัฒนาเนี่ยเขายังเซ็นให้เราได้อีกเรื่อยๆตราบใดที่เกมยังไม่ปิดนะครับเพื่อนๆแต่สามคนนี้หรือว่าสามลายเซ็นที่ผมบอกไปเนี่ยเขาไม่สามารถเซ็นให้กับเราได้อีกแล้วนะครับลายเซ็นก็ไม่สามารถลบได้นะเว้นแต่ว่าจะมี partner คนใหม่ที่เขาได้ไปเขาไปลบแบบนั้นอะทำได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าทางระบบจะลบเองเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้ลบนะครับห้องที่สามกับคำถามที่จะต้องได้คำตอบวันนี้โอ้โหเราเจอห้องเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นหรือว่าภาษาจีนล้วนๆเลยนะเนี่ยดูดิเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเพื่อจะมีลายเซ็น partner คนญี่ปุ่นซื้อเก็บไว้สักอันอย่าว่าแต่ลายเซ็น partner คนญี่ปุ่นเลยลายเซ็นฝรั่งก็ยังไม่มีนะครับผม เปลี่ยนห้องไปห้องที่สี่ต่อ พักหลังๆมานี้ผมเจอแต่เซิร์ฟแปลกๆเพื่อนๆ ไปโผล่ตะวันออกกลางบ้างไปโผล่ยุโรปบ้างนะครับผม ไม่ค่อยเจอบริเวณแถวโซนประเทศเพื่อนบ้านเราเลยนะครับ มาหา unit กันต่อนะครับผม สิบสาม gem ถูกมากแต่อย่าซื้อเก็บไว้ดีกว่า ช่วงนี้คนเขาเทของขายค่อนข้างเยอะนะครับ เราเก็บเฉพาะของที่อยากจะเก็บพอนะครับผม อย่างเช่น Camera Spider เนี่ย สิบ gem เก็บไว้ได้นะครับผม Mech Bunny Titan ผมจะต้องเก็บไว้หนึ่งตัวนะ เพราะก่อนหน้านี้เราขายไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวรอราคาลงกว่านี้อีกสักนิดสักประมาณ สี่พัน ค่อยซื้อเก็บไว้ น่าจะแตะ สี่พัน ได้อยู่นะครับผม ช่วงนี้จำนวนการออกของเขาก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่จะว่าไป สอง unit ตัวนี้ก็น่าเศร้ามากๆนะครับผมซื้อกล่องมาเปิดในราคา ห้าร้อย ถ้าเปิดได้ซออัปเกรด Titan Cameraman ขายได้ในราคา ห้าสิบ ก็ว่าออกยากแล้วนะครับผมเพื่อนๆ อันนี้คือราคาปัจจุบันที่ผมลงคลิปนี้นะนะครับ ส่วน Toxic อัปเกรด Titan Cameraman หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะครับผม ถ้าเปิดได้ Hyper อัปเกรด Titan Speakerman เนี่ย อัตราการออกอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไง มันก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดกันได้ง่ายๆนะครับผม ถ้าได้ สอง ตัวเมื่อสักครู่นี้ Toxic อัปเกรด Titan Cameraman กับซออัปเกรด Titan Cameraman ขายยังไงก็ขาดทุนนะครับผม โอ้โห เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซื้อกล่องมาเปิดหรอก เรามาซื้อเอาใน Trading Plaza ดีกว่านะครับผม ถ้าหา สอง ตัวนี้อยู่นะครับเพื่อนๆ Easter Speakerman หนึ่ง gem ดึงมาเอา trade อยู่ งั้นดึงตัวนี้แทนก็ได้ Lucky Speakerman นะครับผม ซื้อมาเก็บไว้นะครับ หนึ่ง gem เห็นขายถูกดีนะครับ แล้วมันเป็นตัวอีเวนต์ด้วยไง พอหมดอีเวนต์แล้วก็หาเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับผม โอ้ว้าว ห้องนี้กล่องเพียบเลยครับผม Turkey Case สี่จุดเก้าเก้า เค คนเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าราคาเท่ากันนั่นไง คนเดียวกันนะครับผม Exclusive Spider Case คนเดียวกัน สามกล่องเลยนะครับ ผมเจอแล้วทุกคน Mister Bitcoin ครับผม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า gem อยู่ที่ Engineer นะครับผมหลักๆเลยผมคิดว่าน่าจะอยู่กับ Engineer ค่อนข้างเยอะ ลายเซ็นสามคนที่ผมได้บอกไปนะครับผมเจอแล้วหนึ่ง Mister Bitcoin นะครับ เราจะดึงเลยดีไหมหรือว่ารอดูก่อนนะครับผมใจหนึ่งก็อยากจะดึงแต่อีกใจหนึ่งอยากได้ unit ตัวอื่น <laughs> ที่ไม่ใช่ Engineer นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน มีตัวอื่นอีกหรือเปล่า ขอดูแป๊บหนึ่งนะ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ต่อหน้าต่อตา เมื่อสักครู่นี้ ผมเลื่อนลงไปดู unit ด้านล่างกลับขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับผม Engineer หาย สองตัวเลยนะครับผมตัวที่มีลายเซ็นกับไม่มีลายเซ็นไม่รู้ว่าเขาขายออกหรือคนขายเขาดึงกลับไปคืนนะครับเพื่อนๆอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาลายเซ็นอีกสองคนที่ยังไม่เห็นกันนะครับผมนั่นก็คือดิจิโตกับบีมี่บ็อกนะครับจริงๆมีอีก สองสาม คนนะครับผมที่เขาถูกปลดจากการเป็น partner และลายเซ็นยังอยู่แต่พอดีว่าผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับเพื่อนๆก็มีเยอะอยู่นะสำหรับคนที่เขาเป็น partner แล้วก็เซ็นไปแล้วแล้วก็ถูกปลดจากการเป็น partner เนื่องจากว่าทำผิดกฎอะไรสักอย่างนะครับผมผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับเพื่อนๆลายเซ็น cee zaa เนี่ยควรเก็บไว้นะครับผมอย่าเพิ่งขายนะ เพราะบางที cee zaa อาจจะเป็นคนถัดไปก็เป็นได้ครับผมพูดเป็นลางอีกแล้วหยอกหยอก สี่พันห้าร้อย gem เมกบันนี่ไททันเอาไงดี จัดมาสักตัวไหมเพื่อนๆเหมือนเขาจะมีการลดราคานะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเลื่อนมาเห็น ห้าพัน gem แล้วก็เป็นคนเดียวขายหมดเลยอะมีความเป็นไปได้เราลองต่อเขาไหมสัก สี่พัน ไป สี่พัน ได้ไหมพวกได้มาแล้วครับผม สี่เค ครับเพื่อนๆต่อเขาจนได้นะครับเมื่อสักครู่นี้เอ้ามีคนไทยด้วยเซ็นหน่อยจัดไปครับ
A few moments later. Five minutes later.
กลับมาต่อกันกับอีกสองลายเซ็นที่ยังหาไม่เจอหรือเธอไม่มีนะครับผมมีแหละแต่ว่าเราหาไม่เจอเองนะครับอาจจะต้องโยกย้ายเป็นห้องบ่อยหน่อยอันนี้คือลายเซ็นใครจุดๆๆคือเราไม่สามารถดูได้นะครับเพื่อนๆเป็นเพราะว่าบั๊กนะครับผมเขาจะต้องเอา unit ออกแล้ววางขายใหม่หรือไม่ผมก็จะต้องออกแล้วกลับเข้ามาใหม่นะครับผมไม่บั๊กเขาก็บั๊กเรา ไม่รู้ว่าบั๊กใครนะครับ